โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจรากฐานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ชื่อโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยดุริยางค์ศิลปะมวยไทยต่อการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุในตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางสาววันเพ็ญ เปรมมาก ปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจรากฐานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ชื่อโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยดุริยางค์ศิลปะมวยไทย ต่อการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุในตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีอาจารย์ศุภณัฐ นุตมากุล คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อเสริมสร้างสุขภาพทางกายและจิตให้ดีแก่ผู้สูงอายุ 2. เพื่อประเมินสุขภาพทางกายผู้สูงอายุก่อนและหลังใช้คู่มือส่งเสริมสุขภาพทางกายผู้สูงอายุ ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายของตำบลป่าตาลเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 2 กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มลาวเวียงบ้านป่าตาล และกลุ่มบาสโลปสูงวัยใส่ใจสุขภาพตำบลป่าตาลเข้าร่วมกิจกรรม จากการศึกษาภูมิหลังคณะผู้ดำเนินโครงการมีเป้าหมายในการนำภูมิปัญญาดุริยางค์ศิลปะไทย และมวยไทยโบราณลพบุรีมาใช้เป็นรูปแบบการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งการออกกำลังกายด้วยมวยไทยโบราณประกอบเสียงดนตรีดุริยางค์ศิลป์ไทยนั้น สามารถเน้นการใช้อวัยวะทุกส่วนเช่นมือเท้าเข่าศอกหูตาและสมอง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงความคล่องตัวความอดทนและสุนทรีศาสตร์ต่อสุขภาวะจิต ที่โดยกิจกรรมนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มสมรรถนะทางกายให้ผู้สูงอายุ แต่ยังสร้างความสนุกสนานและดึงดูดความสนใจ ช่วยให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมและเพลิดเพลินไปกับการออกกำลังกายอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในด้านการพัฒนาท้องถิ่นการยกระดับคุณภาพชีวิต และการส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป การฝึกอบรมในครั้งนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์คทาวุฒิศรียา อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกพละศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรานิษฐ์ พรหมสุรินทร์อาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยฝึกหัดครูมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และนางสาวรัชนีกรกลิ่นทองสังกัดกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมาเป็นผู้บรรยายและฝึกสอน ซึ่งในวันนี้นายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้เดินทางมาเยี่ยมทักทายคณะคณาจารย์ผู้ฝึกสอน รวมถึงผู้เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจรากฐานในวันนี้ เพื่อมาเป็นกำลังใจและสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชุมชนตำบลป่าตาล และขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีที่ได้มอบทุนสนับสนุนโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆ สนธยาศรีดี ลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ